คุณผู้ชมครับขอชัดๆคืนนี้ผมอยู่กับพระเอกดังอาร์ตพศุตม์บานแย้มเอาตัวอย่างไปก่อน คืนนี้ใครอยากได้เงินแสนรอเจออาร์ตคืนนี้เลยไหม
ได้ครับมารอเอาเงินแสนนะ
ฮะ ไปหาภาพมากันแล้วกันบอกใบแค่นี้
จุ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 ดูในรายการดูในรายการ
จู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  ถามจริงๆนะ
ฮะ
คนที่ไปฟ้องเขาเนี่ย
ครับ
เวลาเดินมาเนี่ยยังกลางแบบอย่างนี้เลยไหมขออภัยอย่างนี้เลยไหม
มองแทบไม่เห็นเลยฮะตัวเหลือแค่นี้
ฮะ น้ำตามีไหม
มีทิชชู่มีกี่กล่องดีกว่าเอางี้นะครับผม
ฮะ พ่อแม่เขาเป็นทุกข์ไหมเขาเล่าไหม
โอ้ยมีทะเลาะกับครอบครัวทะเลาะกับแฟนไม่คิดว่าตัวเองไม่คิดว่าคนในบ้านจะเป็นแบบนั้นไม่คิดว่าลูกตัวเองจะเป็นแบบนั้นเลยไปด่าเขาทำไมอะไรเงี้ย
อืม อืม ฮะ เอาละครับคุณผู้ชมนี่ก็คือขอชัดๆคืนนี้นะบอกอีกทีอยากได้เงินแสนรอดูคุณอาร์ตแต่ถ้าอยากเสียเงินแสนพิมพ์ด่าคุณอาร์ตเลยตอนนี้ขอชัดๆคืนนี้อย่าพลาดครับ